ก็แค่ว่า เออ ระวังโต ระวังเจ้าของดีๆ อิหยังแค่นั้นนะ เรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่ายอิหยังในครอบครัวมันก็มีเงินเก็บ มีเงินสำรองอยู่หั้นนะ มันก็เลยบ่ได้คิดอิหยังหลายในรอบแรก พอมารอบที่สอง พอมารอบที่สองนี่รู้สึกสิบ่ไหว <laughs> รู้สึกสิบ่ดี เอ๊ะ มันบ่ดีแล้วล่ะเด้อ อิหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าหว่างปีใหม่เนาะ รอบที่สอง หว่างปีใหม่ผ่านมา ที่สิผ่านมานี่ ปีใหม่เราก็กะว่า เออ เราสิขายของ คือช่วงปีใหม่นี่เป็นช่วงที่แม่ค้านี่สิหาเงินได้ว่าซั้น ว่าขายของดีว่าซั้น ว่าคนที่กลับมาจากกรุงเทพฯ มาใช้จ่ายทางบ้านจั่งซี้ ผู้อยู่บ้านก็ได้ขายของ ก็มีเงินมีหยังจั่งซี้นะคะ อันนี้เราก็ทุ่มทุนแบบ ซื้อของไปหลาย จากเคยซื้อของ 2-3 พันจั่งซี้ เราก็ซื้อไป 6-7 พันนะคะ ซื้อไปประมาณ 6-7 พัน หวังว่า เออ สิมาขายก็สิได้กำไร เพราะว่าช่วงนี้มันขายดีจั่งซี้ แต่บังเอิญว่าพอวันที่ 30 ปุ๊บ 30 ธันวาเนาะ 30 ธันวา ก่อน 30 ธันวาเนาะ วันที่ 29 บ่ค่ะ วันที่ 29 ธันวา เราไปขายของอยู่ เพิ่นก็บ่บอกเนาะว่าสิปิดตลาด แต่วันที่ เช้าของวันที่ 30 นี่ เราก็ไปซื้อของตั้งแต่ประมาณตี 2 อะค่ะ ตี 2 ตี 3 เราก็ไปซื้อผัก ซื้อหญ้า ซื้อทุกอย่างอะค่ะ ของเราสิมาขาย พอยามมื้อแลง ยามมื้อแลงวันที่ 30 ยามมื้อแลงวันที่ 30 หรือวันที่ 31 กะว่าสิฟันเนื้อๆ เลย <laughs> บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าปิดตลาดค่ะ บ่ให้ขาย เนื่องจากสถานการณ์โควิดว่าซั้น ทั้งๆ ที่บ่มีปี่บ่มีขลุ่ยอิหยังมาก่อนเลยอะ อยู่ๆ ก็สั่งปิดปังไปจั่งซี้ บ่มีปี่บ่มีขลุ่ยในที่นี้หมายความว่า เราบ่ได้รู้มาก่อน เราบ่ได้ตั้งหลักมาก่อนจั่งซี้ คือบ่มีวี่แววว่าตลาดสิปิด อยู่ๆ เพิ่นก็ปิดจั่งซี้นะคะ ก็เฮ็ดให้แบบช็อตไปเลยอะค่ะ ความรู้สึกคือช็อตไปเลย ของที่เราซื้อมาสิไปขายไส ของซื้อมา 6-7 พันนี่ไปซื้อขาย ไปขายให้ผู้ใดจั่งสิเบิดจั่งซี้นะ พอตลาดปิดเราก็บ่มีหม้องขายแล้ว ก็เริ่มท้อแล้วค่ะ เริ่มใจออกมาละ ใจออก ใจบ่ดี รู้สึกสับสนน่ะ คิดหยังบ่ออกเลยนะคะ คิดหยังบ่ออก จักสิเฮ็ดจั่งใดดี แฮ่งแต่มาฟัง เพิ่นบอกว่าปิดแบบบ่มีกำหนด บัดนี้แฮ่งแต่หนักใจหลาย อันนั้นก็พอกะหล่อมกะแหลม ประคองเจ้าของมาได้ระยะหนึ่งอะ แต่ว่ามารอบนี้ค่ะ รอบสามนี่ รู้สึกว่า ตายแน่กู สงสัยบ่ได้ตายจากโควิดดอก ตายญ้อนอดตายแน่ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคนเฮาเนาะ ยามบ่มี คนบ่มีนี่มันบ่มีอีหลีเด้ค่ะ ยามบ่มี บ่มีอีหลี คือจั่งผู้เว้านี่ คือจั่งผู้เว้านี่ ยามบ่มีนี่ 500 ยังบ่มีเลยเด้อค่ะ 500 100 100 ติดโตก็ยังบ่มี หาลางเทื่อเงิน 500 ยังได้ยืมเพิ่น เคยเป็นบ่คะ ผู้ใดเคยเป็นบ่ เงิน 500 นี่ยังได้ยืมเขา แต่ว่าเฮาบ่คิดว่าสถานการณ์มันสิเป็นจั่งซี้เนาะ คือรอบแรกผ่านมานี่บ่ได้เดือดร้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเงินเก็บ เราหาเงิน เราเก็บเงินมาได้ แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะค่ะ เงินเก็บเรา มันก็บ่หลาย แต่เราก็ถือว่าพอมี คนเรามีเงินแสนหนึ่ง แสนหนึ่งในบัญชีนี่ถือว่าโอเคแล้วเนาะ แต่ว่าเงินแสนหนึ่งเนี่ยขาดทุนแล้วขาดทุนอีก ขาดทุนแล้วทุนอีก ซื้อมาเพิ่นก็สั่งปิด ซื้อมาสั่งปิด ซื้อมาสั่งปิดจั่งซี้ รอบละ ตีไปแล้วรอบละ 5,000 ค่ะ ตีไปรอบละ 5,000 เงินแสน เงินแสนหนึ่งมันสิใช้ได้หลายปานใด ใช้ได้จักมื้อจั่งซี้นะ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อแต่ปลาทูเด้ค่ะ บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งมันก็ต้องกินป่นปลาทู มันก็ต้องน้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ บ่แม่นเด้ค่ะ เราจะกินหมูกินไก่เนี่ย หมูไก่มันก็แพง บอกว่า เอ้า เจ้าบ่ได้ อั่น ซ่อยเหลือเจ้าของเลยบ่ ซ่อยค่ะ อาชีพเราคืออาชีพค้าขาย เงินทุกบาททุกสตางค์ได้มาจากการค้าขาย เพราะเราบ่ได้ค้าขาย เราสิเอามาแต่ไส เราบ่มีเงินเดือน เราบ่ได้มีเงินเดือน เราบ่ได้เป็นราชการ เราบ่ได้มีราชการอิหยัง เราบ่ได้มีสมบัติเก่าค่ะ ก็คือเงินก็คือหามาใช้ไป หามาใช้ไปจั่งซี้ อาจสิมีเหลือแหน่นิดๆ หน่อยๆ ถ้าเศรษฐกิจดีเราก็สิมีเก็บแหน่ มื้อละ 100 200 จั่งซี้นะ ผู้เพิ่นมีน่ะค่ะ บ่เดือดร้อน แต่ผู้บ่มีมันเดือดร้อน คนที่มีแล้วอาจสิเว้าได้ว่า โอ๊ย ประสาเงินส่ำนั้นส่ำนี้ แต่ว่าผู้บ่มีน่ะ ผู้บ่มี เงินตั้ง 500 สิไปหาไส สำหรับผู้มี อีกแค่ 500 อะค่ะ อีกแค่เงิน 500 สำหรับผู้บ่มีเนี่ยคือตั้ง 500 ตั้ง 500 กับแค่ 500 มันต่างกันเลยค่ะ มันต่างกัน คนที่เขามีเงิน มีสตังค์เนาะ มีเงินมีสตังค์ สำหรับเงิน 500 แล้วมันเป็นแค่เศษเงิน เศษเงินของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้คิดมาก ไม่ได้ คือใช้ ๆ ๆ ไปอะไรเงี้ย เงินแค่ 500 เขามี แต่สำหรับคนไม่มี มันจะใช้คำว่าแค่ 500 ไม่ได้ค่ะ มันต้องตั้ง 500 ตั้ง 500 เราต้องขายอะไรเราถึงจะได้ 500 ขายผักกำละ 10 บาทกี่กำ ขายผักกำละ 10 บาทกี่กำจะได้ 500 คะ